ผมนายร้อยแปดนะครับ วันนี้พามาดูว่าเราจะมาขุดบ่อเลี้ยงปลาดุกกัน เอาไว้กินเองที่บ้าน นะครับ บ่อที่จะขุดเนี่ยก็ใช้กำลังนะครับ <laughs> ขุดด้วยมือครับขนาด 2 เมตร ยาว 4 เมตรนะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้น ผมก็จะอธิบายไว้ในคลิปนะครับโปรดติดตาม นายร้อยแปดได้นะครับ สวัสดีครับ
การขุดบ่อสำหรับเลี้ยงปลานะครับ ใครที่มีพื้นที่ว่างๆในบ้านนะครับ เลี้ยงปลาคิดว่าจะเลี้ยงปลาดุกนะครับ บ่อที่ขุดเนี่ยเป็นบ่อ ดินนะครับอันนี้ ดินทางภาคใต้ก็จะเป็น ดินปนทรายก็ขุดไม่ยากนะครับ ก็ ใช้แรงงานมือเนี่ยครับขุด นะครับ ก็ มีถุงมือนะครับ เพราะว่างั้นมือเสียหายนะครับฝรั่งก็บอกว่า safety first ไทยก็ค่อยๆ safety first นะฮะเอาอะไรสะดวก แล้วก็ทำแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญนะฮะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีพวกจอบพวกเสียม นะครับ ก็ขุดใช้แรงงานเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะขุดบ่อเนี่ยที่เขาบอกว่าทำไมถึงต้องขุด 2 เมตร นะครับ แล้วก็ยาว 4 เมตร จริงๆยาวเท่าไหร่ก็ได้ไอ้ที่มันจำกัดก็คือ หน้ากว้างเนี่ยนะฮะ2 เมตรเนี่ย เพราะว่าผ้าใบเนี่ย ที่มีขายผ้าใบที่จะไว้สำหรับปู มันจะมีขนาด3 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับ ก็คือ เมื่อขุดลงไปแล้วเนี่ยจาก2 เมตรเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ช่วงที่ต้อง กินทิ้งท้องลงมานะครับเสร็จแล้วก็ ไม่ให้เกิน3 เมตร 60นะครับ เราจะได้ไม่ต้องต่อผ้าใบ ส่วนความยาวเนี่ย นะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ ในท้องตลาดเนี่ยนะครับผ้าใบเนี่ย ที่ผมไปถามเนี่ยความกว้าง3 เมตร 60เนี่ย ถ้ายาวมา1 เมตรเนี่ย จะคิด ประมาณ 85-90 บาทนะครับ ที่สอบถามที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับที่ร้าน อันนี้เนี่ยถ้าเราเอายาวยิ่งยาวเท่าไหร่ก็คูณเข้าไป เช่น เอายาว 6 เมตรสำหรับบ่อเนี้ยนะครับ บ่อนี้ยาว 4 เมตร แต่ว่าผมอาจจะซื้อผ้าใบ 6 เมตรถึง 7 เมตรนะครับ ก็คูณ 85 หรือ 90 บาทเข้าไป ก็จะได้ ราคาต้นทุนของผ้าใบนะครับ อันนี้อย่างแรกที่เราต้องใช้เงินซื้อ อย่างที่ต้องซื้อก็คือ พันธุ์ปลา ถ้าเลี้ยงปลาดุกก็ไปซื้อพันธุ์ปลาดุกมาใส่นะครับ คิดว่าจะเลี้ยง ปลาดุกอุยนะครับบิ๊กอุย ส่วน ไซส์ต่างๆที่เราจะดูเนี่ยนะครับ ก้นบ่ออะไรขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียด ผมได้วางตลับเมตรไว้แล้วนะครับ ว่า ขุดอะไรตรงไหน ลึกเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นชัดว่า จะได้ไม่ต้องไปต่อผ้าใบนะครับ นะฮะเดี๋ยวพามาดูนะครับ
ครับผมก็จะพาไปดูนะครับ จาก ไซส์ปากบ่อนะครับ ไปจนถึง ปากบ่ออีกฝั่งนะครับ3เมตร60นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน โอเคนะครับผ้าใบที่ปลายผ้าใบก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับเริ่มจากศูนย์นะครับ มาถึงโค้งก้นบ่อนะฮะ เมตรหนึ่ง ก็ มาถึง ก้นบ่ออีกฝั่งนะ2เมตร50ขึ้นไป นะครับ อันนี้นะฮะประมาณนี้ ก็ถึง ปากบ่ออีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ลองมาดูนะครับขนาดความยาวของบ่อ4เมตรเนี่ย จะต้องใช้ความยาวของผ้าใบปูพื้นบ่อเนี่ยความยาวเท่าไหร่นะครับ ตลับเมตรผมเนี่ยมันยาว5เมตรนะครับ มันก็เลย ไม่สามารถจะสุดบ่อเดี๋ยวเราค่อยเอามาบวกกันนะครับ นี่เราไปดูที่ปลายบ่อกัน นะครับจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เราจะ เป็นปลายของผ้าใบนะครับ ในความยาวนะครับ ไล่มานะครับ มาถึงก้นบ่อนะครับ เมตรหนึ่ง นะครับ มาถึงตรงนี้ ก้นบ่อตรงนี้ประมาณ4เมตร30ถึง4เมตร40นะครับ แล้วก็จากที่เหลือเนี่ยที่ตลับเมตร ไม่ขึ้นไม่พอเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไป ลองดูลองวัดดูต่อนะครับว่าเท่าไหร่ ตอนนี้เดี๋ยวผม ตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวย้ายตลับเมตรมาไว้ตรงนี้ก่อน
จุดตรงนี้ครับเมื่อกี้ที่เราตลับเมตรเราสิ้นสุดนะครับที่4เมตร3ถึง4เมตร40นะครับ ที่เรามาวัดต่อไปนะครับว่าใช้พื้นที่เท่าไหร่ นะครับ สรุปแล้วอาจจะบวกเข้าไปอีกเมื่อกี้4เมตร40นะครับ บวกไปอีก นะครับ1เมตร10ก็เป็น5เมตร50นะครับ ผ้าใบที่ เราจะใช้นี่ก็คือ5เมตร50นะครับ